สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะและ FC ทุกท่านครับ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆนะครับ ในการ ชำบอนนาไทยด่างของเรา FC ท่านใดที่ได้บอนนาด่างไปนะครับ น้องเขาต้นยังเล็กอยู่นะครับผมกลัวจะไม่รอดนะครับ ก็เลยมีเวลาว่างทำคลิป เทคนิคดีๆมาแบ่งปันกันครับผม ท่านใดที่ มีประสบการณ์เลี้ยงมาแล้วก็ผ่านได้เลยนะครับผมอันนี้สำหรับ มือใหม่จริงๆ เพราะผมก็ได้ทำการทดลองผิดทดลองถูกมาจนได้วิธีนี้เนี่ยฮะ เป็นวิธีที่ดีที่สุด เอาก่อนอื่นเลยครับวัสดุปลูกก่อนครับวัสดุปลูกผม จะเป็น ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวนี่เราก็ มา ทำการเอาใยมันออกนะครับเอาใยมันออกให้เหลือแต่ ขุยมันจริงๆนะครับ ใยมันนี่จะเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้ มันไปเกี่ยวหรือไปพันกับ กิ่งหรือก้านของบอนนานะครับอันนี้ครับ อันนี้เป็น ดินหมักใบก้ามปูนะครับดินไม่ใช่ ใบก้ามปูหมัก แล้วเอาไส้เดือนลงไปทำกระบวนการให้มันเกิดเป็นขุย ไส้เดือนครับเอามาผสมครับผม เอามาผสมเล็กน้อยนะครับไม่ต้องผสมเยอะเราจะเน้น ขุยมะพร้าวให้เยอะหน่อยนึง เพื่อให้ มีไส้เดือนอยู่เลยครับเพื่อให้ รากของบอนนาเนี่ยจับและยึดได้ดีนะครับ จากนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถ้ามีแบบนี้ภาชนะอย่างนี้ก็ดีเลยแต่ถ้าไม่มี ใช้ขวดน้ำอย่างนี้ครับ ทำการตัดเลยครับไม่ต้องให้สูงมากนะครับ การตัดเป็นแบบนี้นะครับ ตัดออกเป็นแบบนี้แล้ว ใช้ส่วนก้นนะครับไม่ต้องเจาะรูใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องเจาะรู เอาวัสดุปลูกของเราเนี่ยเอาขุยมะพร้าวกับดินเนี่ยใส่ลงไปเลยครับใส่ไปเลยนะครับ คลิปนี้รีบหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะยาว ฝากเป็นทริคดีๆสำหรับ FC และพี่ๆน้องๆที่ เป็นมือใหม่นะผมกลัวว่าได้ไปแล้ว กลัว จะเสียหายนะครับอันนี้รอดแน่นอนครับผมอันนี้พอได้แบบนี้แล้วครับผมฉีดน้ำเลย ฉีดน้ำให้ชุ่มๆนะครับฉีดน้ำให้ชุ่มๆเลย ฉีดน้ำเลยครับฉีดน้ำให้ชุ่มๆเลยครับนี่ฉีดน้ำให้ชุ่มเลย ถ้ามันแฉะเกินไปก็เทออกได้นะครับให้มันชุ่มเลย ขุยมะพร้าวนี่ไม่ต้องไปแช่น้ำแล้วบีบคั้นน้ำนะครับ นี่ครับผมหรือได้ประมาณนี้ก็ได้ครับผม ตอนนี้ก็ เราก็ทำอย่างนี้ครับ เอาเจ้าบอนนาของเราเนี่ยครับที่ได้ไปจากที่ผมส่งให้นะครับ พอแกะถุงพลาสติกมาแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม เราใส่ลงไปได้เลยครับใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแล้วก็กดกดหน่อยครับ กดขอบขอบข้างๆให้วัสดุปลูกมันแนบชิดกับรากนะครับผม จากนั้นดูว่ามันชุ่มพอหรือยังถ้ามันชุ่มพอแล้ว ก็ ทำอย่างนี้ครับ หาขวดใหญ่หน่อยครับขวดโค้กขวดเป๊ปซี่หรือขวดน้ำดื่มอะไรก็ได้ครับมาตัด หรือว่า ทำแบบนี้ก็ได้ครับเป็นแบบเสาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ทำอย่างนี้เลยครับ แล้วก็คุมไว้อย่างนี้นะครับเนี่ยคุมไว้อย่างนี้เลย อย่าให้โดนแดดจัดนะครับโดนแสงลำไรได้ผม 2-3 วันครับพอเห็นน้องเขาคลี่ใบใหม่มาน้องเขา คลี่ใบใหม่ออกมาปุ๊บเนี่ยให้เปิดรับแสงได้เลยครับเปิดอย่างนี้ให้รับแสงได้เลยครับผม เป็นอันว่าน้องรอดแน่นอนครับ สมบูรณ์แน่นอนครับผมพอโตได้ที่สักประมาณคืบหนึ่งเราก็แยกจากภาชนะนี้ ไปลงภาชนะที่ใหญ่ขึ้นหรือเป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้นหรือท่านใดจะเลี้ยงแบบน้ำก็ได้ครับ จะเลี้ยงแบบแห้งหรือจะเลี้ยงแบบผสมแบบผมก็ได้ครับผมกึ่งน้ำกึ่งแห้งเปลี่ยนน้ำ 2-3 วันเปลี่ยนน้ำทิ้ง 2-3 วันเปลี่ยนน้ำทิ้งก็ได้ครับผมแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมัน วันนี้ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในช่องของยาจก studio ด้วยครับผม ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ